หิวเมื่อไรจะได้กินข้าว
ท้องร้องตั้งแต่เช้า
เจ้าป่าเจ้าเขาอะตกใจเราหมดละ
หิวเมื่อไรจะได้กินข้าว
ท้องร้องตั้งแต่เช้า
ท้องร้องจอก
มาเข้าค่ายลูกเสือแบบนี้ต้องทำอาหารกลางวันกินกันเองนะครับผม จะมาร้องไห้หิวข้าวแบบนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วทีมหมูป่าไปล่าหมูป่ามาแก้วมังกรไปเก็บแก้วมังกรมาแล้วก็ทีมลิงไปเก็บกล้วยมา ลุงโอมได้เตรียมอาหารไว้ทุกคนเหมือนเดิมแล้ว
อะไรอ่ะ
เป่าให้ชมไปก่อนครับผมเป่า
หนึ่งสองสาม ยิงฉุบสองสาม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 
มีสีให้เลือกอยู่สามสีครับผมม่วงเหลืองชมพู
ชมพูค่ะ
ได้ชมพูนะครับ
สีเหลืองก็ได้อ่ะสีเหลือง
สีเหลืองเลือกสีอะไร
มีสีเหลืองอะค่ะเลือกอะค่ะ
ต้องเลือกต้องเลือกอ่ะอยากเลือกอะไรอ่ะ
ม่วงม่วงเลยกัน
อ่ะ
มันเย็นเย็นอะไรอ่ะ
ถุงสี
อะไร หมูปิ้งนี่ถามอยู่ถามคนข้างๆก่อนว่าเขากินไหม
กินได้ แต่ต้องกินให้หมดนะ
แบ่งแบ่งมาทางนี้ก็ได้ไหมสลับกันไหม
แต่มันได้แล้ว
แต่เขาไม่แลกแล้ว
เราก็ต้องยอมรับ
ย่างเยอะๆเลยนะ
เออย่างเผื่อด้วยนะ
เขาย่างเยอะ
เขาก็เผื่อ เราก็ได้กิน แต่เราอ่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องย่าง
ร้อนร้อน
เอาอันนี้สรุปว่าสรุปว่าดีหรือไม่ดี
มันดีแล้วมันดี
สีชมพูว่ากระเป๋าสีเหลืองมีอะไรครับผม
นี่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  มากระป๋องทำไมมันง่ายจัง
มาม่า
มาม่าปลากระป๋องครับผม
โอ้ยน่ากิน ดีไม่ต้องร้อน
ในกระเป๋าสีม่วงมีอะไรครับผม
เอ็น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 เอ็กเอ็กเอ็ก
อุ้ยไข่ทอดกับนี่กับนี่อร่อย
รู้สึกเขาเตรียมการมาคนเนี้ยเตรียมการ
เหมือนเขาจะยินดีกับทุกสี
เออเขายินดีกับทุกสีไม่อย่างนั้นอะเราก็เอาไข่มาต้มกับมาม่าแล้วนี่
แต่มันไม่ค่อยเข้ากับหมูปิ้งเลยนะครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรก็แยกกันไป
แยกกันไปเป็นคนย่างอยู่แล้ว
เอาเป็นว่านะครับตอนนี้เนี่ยสีชมพูจะสร้างสารสัมพันธ์ทำไมติดกับสีส้มนะครับผม ส่วนสีม่วงนะครับเหมือนว่าสองทีมนี้เขาจะอยากให้ปิ้งย่างเผื่อ
ย่างเผื่อก็ดีไม่เผื่อก็ไม่เป็นไร
อยากเห็นว่าใครทำอาหารหน้าตาจะน่ากินขนาดไหนกดไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ
ไปค่ะไปทำอาหารหิวแล้ว
นี่เราทอดไข่ดาวโผล่หน้ามากๆไหมคะ ทอดไปเลยสี่ฟองสี่คน
แล้วเหลืออีกสองฟองเอาไว้ใส่ในมาม่า
หมดพอดีหมดพอดีหมดปลากระป๋องเย็นตาโฟหม้อไฟ
สารอาหารครบถ้วนมาก
สารอาหารครบถ้วนทอดไข่ก่อนทอดไข่น้ำมันน้ำมัน
ทอดไข่ในน้ำ
ทอดไข่ในน้ำ
ได้
ได้
หมูก็ไม่แบ่งนะ
ก็แล้วแต่ค่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่แบ่งก็ได้
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้สีส้มกับสีชมพูจะทำอาหารเมนูเด็ดร่วมกันแล้วนั่นก็คือ
ต้มมาม่าใส่ไข่
และนี่คือเมนูเด็ดระหว่างสองทีมที่เป็นสัมพันธ์ทำไมติดทำไมติดกัน
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือกันนั่นคือความสามัคคีซึ่งกันและกัน
เราตอกไข่แล้วนะคะทุกคนอายุวันโนสุขังพลัง
ไม่ใช่ละ
สาธุ
ทำกับข้าวโอเค
โอเคครับผมเมนูที่สมคำล่ำลือเวลาสิ้นเดือนต้องคิดถึงหรือไม่มีเงินก็ต้องคิดถึง
ย่า
แม้แต่ยามเข้าค่ายเราก็ต้องคิดถึง
ย่าใช่
เราจะไม่เหลือให้ทีมนู้นเลยเหรอครับ
เหลือนี่ไงเราทำเผื่อเขาแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะทำเผื่อพี่ไอ ไม่ใส่พริกเพราะพี่ไอกินพริกไม่ได้
เรา
รู้ใจ
ใส่ให้หมดเลยครับผมงั้นเนี่ยใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมดเลยเหรอคะ
เพราะมันเปียก
อันนั้นมันเปียกเข้าใจไหม
เดี๋ยวเราจะเทพริกแบบเชฟบะ
เชฟ
นี่เราเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่ใช่
เราเป็นผู้หญิง มันคือการแสดง
มันคือการแสดงที่จริงอ่ะเราเป็นผู้หญิงแบบเรียบร้อย
เรียบร้อยมาก
น้ำน้ำมันแห้ง
เติมให้เราเติมเติมน้ำเติมน้ำ
ตอนเนี้ยเจ้าป่าเจ้าเขาอะตกใจเราหมดละ
และอีกอย่างก็คือตอนเนี้ยมาม่าอืดแล้ว
ไม่พอละ
ต้องยกออกละ
ดูเหมือนว่าสี่คนนี้เขาไม่สนใจทีมข้างๆเราคนนี้เลยนะ
หมูปิ้งเสร็จไปหนึ่งรอบแล้วเหรอไว้เหมือนกันนั่นนี่
อ่ะทีมนี้โชว์หน่อยครับผม โอ้โหพัดมาพัดมาพัดมา
หอม ขอไม้นึงได้ไหม
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิ้งเผื่อเดี๋ยวปิ้งเผื่อก็อยากจะสัมพันธ์ทำไมติดด้วยอะครับ
เฮ้ยทีมนี้ว่าไง
ปิ้งเสร็จก่อน
ไม่ได้กินละ
เออบอกว่าจะเปิดเนี่ยก็ไม่เอา
เจ้าป่าก็โกรธ
ใช่พี่ปอคนเดียว
พี่บอกคนเดียวลบลบ
เอาละเอาละเอาเอาเอาเลยพี่ปอเอา
อะไร
สามสอง
หนึ่ง โอ้ปลาไม่ออก
ว้าวกินได้ไหมถามจริง
รู้ไหมมาม่าบอกว่าซึ่งหน้าตาไม่ดีแต่ฉันไม่หัวใจ
อ่ะไปปิ้งหมูครับปิ้งหมู
ปิ้งหมูให้อร่อยเนี่ยเราต้องแบบมีสุนทรีในการปิ้งอะฮะแต่เมื่อกี้สุนทรีไม่ค่อยมีหมูก็คงไม่ค่อยอร่อยอะ
เขาบอกว่าหมูไม่อร่อยครับผม
ทำไมคะ
ทำไมอะคะ
ได้ได้ยินเสียงเพลงแว่วๆอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ฮะ
เจ้าปากโกด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เอาเอา เอาเจ้าป่ามาเอาแป้งมาเอาแป้งมา
ออกเดี๋ยวนี้
เอาแป้งมาเอาแป้งมาเร็วเจ้าป่ามาเร็ว เร็วเร็วเร็วเอาแป้งมาแป้งมาอยู่ไหน
แป้งแป้งออกแล้วออกแล้ว กินดิกินดิว้าวว้าวว้าว
ออกยังออกแล้วเหนื่อย
ต้องเราต้องให้เจ้าป่ากินก่อน
ร้อน
โอ้โหร้อนมันร้อนเป็นไงสุกไหม
มันเค็มเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคะ
อ้าวไม่รู้ตัวเลยเหรอ
มานี่
อ้าวเสียดาย
ไม่รู้ตัวเอาแป้งมา
ครูคะมีเด็กเล่นแป้งค่ะ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้วครับผมมาม่าเค็มเกินนะครับ
มันเค็มไม่ใช่เค็มโอ้โหไม่ดีอ่ะ
เราดูการทำมาเยอะแล้วไปดูตอน
กิน
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
คองวยใส่ค่ะคอพัดลมมัน
พยาบาลพยาบาลเช็คครับผม
ไปใส่ยา มายายาผงยาผงไม่ได้
ใส่ใส่
ใส่มันโดนโดนอาหารที่มันต้องออกมาข้างนอก กินเลย โอ้
อืมอร่อย
ปลากระป๋อง
ว้าว อืม อร่อย
หมูปิ้ง อืม อร่อยมาก อืม
คำใหญ่
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมากยอด
อร่อยนะจ๊ะมาม่าเราอ่ะ
ปลายังไม่ตาย
ปลาตกอ่ะ
โอ้ยไม่ได้กินกินก็ไม่ได้
เก็บเลย
เมื่อกี้เห็นกินอร่อยมากเลยนะ รู้หรือเปล่าว่าคนดูอ่ะหิว
รู้
หมายถึงเราเนี่ยดูเนี่ยนั่งดูข้างหลังเนี่ยหิวมากเลย
ป้อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคีปเราเป็นลุงเราต้องดูแลประชาชนประชาชน พอแค่นี้พอกินต้องกินให้มันระเบียบเรียบร้อยหน่อย
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น กินเรียบร้อยคือกินแบบว่าให้มันดูดี
อ๋อ
กินให้มันทะมัดทะแมงหน่อยเราเป็นลูกเสือนะเราไม่ได้มาตอนยอนอย่างนี้เออ
ตอนตอนเอ๊ะ เอ๊ะตอนตอนเอ๊ะ
มันใช่ไหมล่ะ มีข้าวเหนียว
มี
ใครเป็นคนทำ
ฮะช่วยกันหุงตอนตีห้า
อ่าเอาเป็นว่า อี พี นี้นะครับใครชอบเมนูอะไรก็พิมพ์แฮชแท็กสีนั้นเข้ามานะครับผมแฮชแท็กสีส้มนะครับเมนูตอกไข่แล้วก็เทปลากระป๋องแฮชแท็กสีชมพูนะครับทอดไข่นะครับและทำมาม่าแสนอร่อยให้เรากินนะครับผมแฮชแท็กสีม่วงครับหมูปิ้งนะครับผม อี พี นี้เชียร์ใครก็แฮชแท็กกันเข้ามานะครับ อี พี หน้าเรามีเกมโหดๆมาให้ทั้งสามทีมเล่น
ได้
โหดอีกแล้วเหรอ
ได้
ได้ย่อยกันเลยครับผม
งั้นก็กินเยอะๆตุน
บอกเลยว่าทั้งเสียว
เสียวเสียว
ทั้งสูง
ยังกัด
ทั้ง แสนจะทรมาน
เดี๋ยวพิษมันจะกระจาย
ขอขอขอยาพารา